สะใภ้เจ้าสัวยัยตัวแสบ ตอนที่2วายุพาผู้เป็นแม่และเพียงขวัญมาที่ห้างสรรพสินค้าหรูย่านสุขุมวิทซึ่งเพียงขวัญเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาทันทีโอ้โหมาที่หรูหราอะไรขนาดนี้เขาจะให้ฉันเข้าไหมเนี่ยให้เข้ามาสิมากับคนมีสตังค์สักอย่างใช่สิเขาให้คุณกับคุณแม่คุณเข้าได้แน่ล่ะเพราะที่นี่มันที่คนรวยนี่แต่ฉันล่ะใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดรองเท้าแตะอย่างเนี้ยไม่เหมาะแน่ไม่เป็นไรจ้ะมากับฉันไม่ต้องกลัวใครคุณวารีโอบไหล่หญิงสาวที่รูปร่างเล็กกว่าเธอเล็กน้อยราวกับคนสนิทมากมายและเมื่อก้าวเข้าร้านกาแฟหรูหรานั้นพนักงานก็โค้งให้ทุกคนอย่างนอบน้อมเพียงขวัญขนลุกไม่เคยมีใครทำท่านอบน้อมกับเธออย่างนี้มาก่อนเลยในชุมชนของเธอมีเพียงเสียงบ่นด่ากับอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายกันแก่งแย่งที่ทำมาหากินกันแม้แต่เรื่องตากผ้าก็ไม่วายเว้นที่จะมีปัญหากันเมื่อสั่งเครื่องดื่มให้หญิงสาวแล้วคุณวาลีก็เป็นคนเริ่มพูดด้วยการตั้งคำถามปีนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะจะ19ใช่คงจะ19เรียนจบอะไรมายังไม่จบปวชเลิกตอนเทอม2เพิ่งหยุดเรียนกันสิอีกเทอมเดียวก็จะจบแล้วหยุดทำไมไม่มีเงินเรียนสองแม่ลูกมองหน้ากันนิ่งๆสักครู่คุณวารีจึงถามพรุ่งนี้หนูต้องพาตาเติมไปหาหมอใช่ไหมใช่ตาเติมแกตาไม่ค่อยดีขูดก็แล้วผ่าก็แล้วแกก็เห็นอะไรมัวๆซ้อนๆกันอยู่เหลือที่พอเห็นอะไรบ้างก็ข้างเดียวบางทีถ้าทิ้งแกไปขายของจนมืดค่ำก็จะคอยห่วงแล้วที่บ้านอยู่กันน่ะเป็นบ้านของใครของใครก็ไม่รู้จำได้ว่าตั้งแต่โตมาก็มียายอุ่นมาเก็บค่าเช่าอาทิตย์ละ100ถ้าอาทิตย์ไหนไม่มีก็จะถูกนักเลงเลาะผนังบ้างหลังคาบ้างก็แล้วแต่เขาจะทำพอไม่มีผนังก็ต้องไปหากล่องมาปะแทนแล้วพ่อแม่หนูล่ะสองแม่ลูกรอรุ้นคำตอบไม่รู้สิรอมา15 ปีแล้วไม่เห็นมีใครมาเลยอยู่กับตามาตั้งแต่3 ขวบตาเติมนี่เก่งนะเลี้ยงหลานมาจนโตขนาดนี้ตาเติมเขาต้องออกจากงานมาเลี้ยงหลานทั้งๆที่เจ้านายอนุญาตให้เขาเอาหลานไปเลี้ยงในบ้านเจ้านายได้ คุณวารีชะงักไปเมื่อได้ยินคำพูดของหญิงสาว เพราะมันเหมือนเรื่องราวในบ้านของเธอที่เกิดขึ้นเกือบ20 ปีที่แล้ว นายเติมคนขับรถคนสนิทที่สุด ที่พาคุณพิสิทธิ์เศรษฐีหนุ่มใหญ่ที่ตกพุ่มไม้มาตั้งแต่ลูกชายทั้งสองเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัย ไปไหนต่อไหนตามบัญชาการมาโดยตลอดหลายปี อยู่ๆวันหนึ่งก็มาขอลา จากการเป็นคนขับรถ ด้วยเหตุผลว่าจะต้องไปเลี้ยงหลาน คุณพิสิทธิ์บอกนายเติมว่า นายเติม อย่าออกจากงานเลย ถ้านายออกไปใครจะพาฉันไปไหนต่อไหนล่ะ เอาหลานมาเลี้ยงที่นี่ก็ได้ ให้พวกสาวใช้พวกนี้ช่วยเลี้ยงดีไหม ท่านหาคนขับรถที่ฝีมือดีๆนิสัยดีๆขับให้เถอะครับ กับผมจำเป็นจริงๆสีหน้าท่าทางนายเติมที่พูดกับคุณพิสิทธิ์วันนั้น คนที่เป็นลูกชายและลูกสะใภ้สองคู่ เห็นว่าจริงจังเคร่งเครียดมาก คุณวารีเองก็เห็นและรู้สึกแปลกใจ ว่าในเติมคนนี้ มีครอบครัวตั้งแต่เมื่อไร ถึงได้มีหลานที่จะต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูอย่างจริงจัง ถึงขั้นต้องออกจากงาน แต่เมื่อนายเติมจากไปแล้ว คุณพิสิทธิ์ ก็ถือโอกาส หยุดการออกไปดูแลงาน จัดสรรให้ลูกชายทั้งสองและลูกสะใภ้ ช่วยกันดูแล ส่วนตนเองนั้นไม่ต้องการคนขับรถคนสนิทคนใหม่ ท่านเลือกที่จะอยู่บ้าน และเล่นกับหลานชาย วัย3 ขวบและ4 ขวบ2 คนของลูกชายคนโต และคนรอง นานๆจะออกไปนอกบ้านให้คนขับรถของบริษัทพาไป ไม่ค่อยมีใครรู้นักว่าคุณพิสิทธิ์ไปไหนทำอะไรบ้างเวลาที่ออกจากบริษัท มีแต่นายเติมเท่านั้น ที่รู้ แต่เขาก็ไม่ยอมตอบใครอย่างจริงจัง ว่าท่านของเขานั้น ไปหลบพักอยู่ที่ไหน ในยามที่ท่าน ออกไปจากบ้าน ทีละวันสองวัน แต่เมื่อเดือนก่อน คุณพิสิทธิ์จึงบอกกับลูกชายและลูกสะใภ้ รวมถึงหลานชายวัย25และ26 2 คน ฉันอยากพบนายเติม แล้วก็หลานของมัน แม่วารี เธอไปตามให้ฉันหน่อยนะ ครั้งสุดท้าย ฉันได้ยินว่ามันจะไปอยู่แถวคลองเตย เป็นคำสั่งกว้างๆที่สองแม่ลูกต้องใช้ความพยายามอยู่เกือบเดือน กว่าจะได้มาพบนายเติม ที่มีหลานสาววัย 19-20 ปี แต่กลับไม่ใช่นายเติม คนขับรถ เมื่อหมดหนทางแล้ว เห็นทีต้องพาเด็กคนนี้ เข้าไปปรากฏตัว เป็นหลานนายเติมเพื่อฟังคุณพิสิทธิ์จะทำอะไร ฉันไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหนูเป็นลูกเป็นหลานใครนะ แต่ฉันก็อยากจะชวนเธอไปรับสมอ้างเป็นหลานตาเติม ทำไมต้องไปรับสมอ้าง ในเมื่อหนูก็เป็นหลานตาเติมจริงๆแล้วไปรับกับใครไปทำไมเพื่ออะไร นั่นแหละที่เราอยากจะรู้ล่ะ วายุตอบขรึมๆรู้สึกหมั่นไส้ที่ได้เห็นท่าทางรู้มากเรื่องมากของสาวน้อย เพียงขวัญเข็นรถกลับเข้าซอยไปเรื่อยๆอย่างไม่รีบร้อน ในสมองของเธอนั้น สับสนวุ่นวายไปด้วยเรื่องที่สนทนากับสองแม่ลูก รถมอเตอร์ไซค์ที่ขับตามมาช้าๆ ไม่ได้ทำให้หญิงสาวรู้สึกว่ามีคนติดตามมานานแล้ว จนกระทั่ง ศพโชค ขับมาตีคู่นั่นแหละ หญิงสาวจึงสะดุ้งด้วยความตกใจและหันไปด่า ไอ้บ้าศพโชคเอ้ย แกอยากจะเป็นศพหรือไงวะ มาเงียบๆตกใจหมดเลย โอ้โห มาเป็นชุดเหมือนเคยนะน้องขวัญ ใครเป็นน้องแก ไม่เอาหน้าขวัญ พูดคุยกันดีๆหน่อยก็ได้ มีอะไรต้องคุยกัน ก็หลายเรื่องนะ แวะที่ร้านกาแฟเจนีก่อนดีไหม ไม่หิว กระหายหน่อยสิเดินมาตั้งไกลนะ แวะเถอะนะ โชคเลี้ยงเองนะขวัญ เพื่อนกัน อย่าลืมนะ ว่าวันพรุ่งนี้ตาเติมต้องไปหาหมอ และโชคก็ได้รับเลือกจากตาเติมให้เป็นคนพาตาออกมาที่ป้ายรถเมล์ เพียงขวัญยิ้มเข้มๆเพราะนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นมา 2-3 ปีแล้ว นับแต่ศพโชคเริ่มขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด เขาจึงถูกขอร้องจากชายสูงวัยในเรื่องนี้ กาแฟเย็นสีเข้มมาวางตรงหน้าคนทั้งคู่ เจนีผู้สอดรู้สอดเห็น อดแซวไม่ได้ เฮ้อ แกสองคนขยันทำมาหากินอย่างนี้ อีกหน่อยชาวสลัมซอย9ก็คงได้กินเลี้ยงสินะ พูดอะไรน่ะเจ๊ไม่ชอบนะ อย่ามาเหมาว่าใครเป็นผัวเมียใครง่ายๆนะ โดยเฉพาะกับฉัน ถ้าพูดมากไม่กิน และไม่จ่ายด้วยนะจ๊ะ จะบอกให้ เพียงขวัญทำเสียงคุณศพโชคยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ทั้งสองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม ที่พอจะพูดคุยกันรู้เรื่อง พอเพียงขวัญนั้น ไม่ค่อยจะวางใจใคร พอเพื่อนแต่ละคนนั้น ล้วนแต่ทั้งซ่า และซิ่งทั้งนั้น มีศพโชคที่ดูจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยเพราะเขาอายุแก่กว่า2 ปี ทั้งสองไปเรียนปวชด้วยกัน ตั้งแต่ศพโชค ถอยออกมาก่อนตั้งแต่สิ้นเทอมแรกปีแรกเพราะต้องมาขับรถสองแถวแทนพ่อ แต่พอสองแถวถูกจัดระเบียบใหม่ พ่อเขาจึงขายรถและซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขา บุ้ยอีขวัญ มันจะอะไรนักหนา แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เชียวนะ เออ แล้ววันนี้ใครเดินมาตามเองวะ ท่าทางเป็นคุณนายเชียวนะ แล้วผัวเขาหรือไงวะ ที่เดินตามต้อยๆน่ะ อุ้ย หล่อนะแก คนอะไรวะ แก่ปูนนั้นควงผู้ชายวัยเท่าลูก เจนี่ ในสมองน่ะ มีอะไรสุมอยู่วะ ถึงได้แต่คิดเรื่องที่ไม่ถูกต้องไปซะทุกเรื่อง เดี๋ยวเรื่องที่มันถูกเป็นยังไงละวะ พูดมาสิ จะได้เข้าใจถูกๆหน่อย เออ เรื่องนี้ล่ะ ที่โชคอยากจะถามขวัญน่ะ ได้เห็นแวบๆว่าพวกเศรษฐีเดินตามขวัญไปขายส้มตำเหรอ มีอะไรกันนะขวัญ ศพโชคทำท่าทางอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาบ้าง ฮะ ไปดีกว่า ขอบใจนะโชคที่เลี้ยงกาแฟเย็น ว่าแล้วเพียงขวัญก็เข็นรถเข็นไปเรื่อยจนถึงบ้าน ศพโชคตามมาห่างๆ ตกลงว่าพรุ่งนี้มารับตาเติมเวลาเดิมนะ เออ โชค ขอบใจนะ ไม่ต้องมารับหรอก พรุ่งนี้จะมีคนมารับตาไปเอง ใครกันหรอขวัญ ก็ญาติของตาเติมที่เขามานั่น โชคอย่าบอกใครนะ แม้ศพโชคจะยังสงสัยอะไรอยู่มาก แต่เสียงแวดแวดของแม่เขา ที่เรียกมาจากบ้านหลังในเข้าไปอีก 2-3 หลัง ดังลั่นมาถึงตรงนี้ เขาจึงพระไป เพียงขวัญทอดถอนหายใจ เมื่อตาเติมของเธอจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในยามแก่เฒ่า เธอตัดสินใจรับข้อเสนอของสองแม่ลูกไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องยอม เพียงขวัญตื่นตากับบ้านหลังใหญ่โตโออาอย่างที่เธอเคยเห็นแต่ในละครทีวี หญิงสาวหัวใจเต้นระทึก และยิ่งระทึกมากขึ้น เมื่อถูกพาไปนั่งอยู่ในห้องที่เย็นเจี๊ยบเพราะเครื่องปรับอากาศ และรอเวลาที่ใครบางคนจะมาดูตัว ระหว่างนั้นหญิงสาวก็นึกถึงตาเติมของเธอที่ถูกสองแม่ลูกพาไปอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่ง ย่านใจกลางเมือง เป็นห้องที่หรูหราน่าสบาย มีคนคอยรับใช้อยู่หนึ่งคน เป็นเด็กหนุ่ม อ่อนวัยกว่าเพียงขวัญ วายุพูดขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ โต้งจะคอยดูแลเรื่องการกิน เรื่องเสื้อผ้า และเขาจะพาตาเติมเดินเล่นในสวนรอบๆคอนโด เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วตาจะต้องอยู่ที่นี่ไปนานแค่ไหน ก็จนกว่าที่จะได้รู้คำตอบจากคุณปู่ของผมนั่นแหละครับ ว่าท่านต้องการพบหลานตาเติมทำไม พบทำไม ตาเติมพูดเหมือนทวนคำแล้วก็เมินมองหน้าไปทางอื่น เสียงทอดถอนหายใจนั้นมีเพียงขวัญเท่านั้นที่รู้ว่าตาเติมมีอะไรในใจ คนแก่ไม่ชอบความวุ่นวาย เมื่อมีใครมาวุ่นวายโดยไม่รู้เหตุผลที่ชัดเจน แม้นหงุดหงิดก็ทำอะไรใครไม่ได้ พอทำไม่ได้ก็ออกอาการอย่างที่เป็นอยู่ ถ้าตาเติมเป็นคนแก่ขี้เอาเรื่องก็มีหวังโดนด่ากันชุดใหญ่ ตาจ๊ะไม่นานหรอก ถ้าเรารู้ว่าท่านต้องการอะไรเราก็จะได้กลับบ้านเรา และเราก็จะได้ใช้เงินไปอีกหลายเดือนเลยละจ้ะ ตอนนี้ตามีคนอยู่ดูแลขวัญก็สบายใจ ว่างๆขวัญจะให้คุณวายุพามาหาตาบ้างนะจ๊ะ เพียงขวัญคุกเข่าบอกลาผู้เป็นตาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในหัว เมื่อรับปากรับเงินเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องยอมทำตามเข้าไป เงินตั้งเป็นแสนที่วายุเปิดบัญชีไว้ให้ มันมากพอที่จะอยู่ได้หลายเดือน เสียงเปิดประตูทำให้เพียงขวัญหันขวับกลับไปเห็นชายสูงวัยรุ่นเดียวกับตาเติมของเธอ แต่ดูสง่าภูมิฐานมากกว่า เพราะอยู่อย่างสุขสบายไม่อดอยากหรือทำงานหนักอย่างตาเติมของเธอ ผู้สูงวัยเดินเข้ามาหาและตามมาด้วยวายุและคุณวารี เพียงขวัญ สวัสดีคุณปู่พิสิทธิ์ซะสิ หญิงสาวทำตามอย่างว่าง่าย คุณพิสิทธิ์เข้ามาเพ่งพินิจสาวน้อยอยู่นิ่งนาน ดูในรายละเอียดแล้วก็มีสีหน้าหมกมุ่นอย่างบอกไม่ถูก นายเติมเป็นอะไรตาย เพียงขวัญใจสั่น แม้จะได้เตรียมการกับสองแม่ลูกมาแล้ว แต่ก็อดตื่นเต้น ที่จะต้องโกหกไม่ได้ เป็น ปอดบวมตายเจ้าค่ะ กี่ปีมาแล้ว 3-4 ปีแล้วค่ะ คุณพิสิทธิ์หันไปมองหน้าวายุและคุณวารีก่อนจะแค่นยิ้ม แม่วารีกับตาวายุนี่ก็เก่งนะ ไปตามหาคนตายไปแล้ว จนพบของเขา แม่วารีเห็นหลักฐานอะไรที่พอจะเดาว่านี่เป็นหลานของนายเติมล่ะ คุณวารีถึงข่าวอึกอักเพราะไม่ได้เตรียมหลักฐานอะไรไว้ แต่ด้วยไหวพริบที่มีมากกว่าเพียงขวัญเธอจึงพูดกับสาวน้อยว่า อ้าวหนูขวัญ หนูไม่ได้เอารูปมาด้วยหรอกหรือ รูปอะไรคะ เพียงขวัญไม่รู้รูปอะไร เธอกับตาเติมไม่เคยถ่ายรูปร่วมกัน วายุเห็นท่าไม่ดี จึงรีบบอกผู้เป็นปู่ คุณปู่ครับ ที่บ้านในสลัมของเขานั่นน่ะ มันมีอะไรรุงรังไปหมด คนเข้าออกเยอะมาก ไม่รู้ใครหยิบอะไรไป ผมเองก็จำตาเติมไม่ได้ซะด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมีข้าวของอะไร ที่หยิบมาให้คุณปู่ดูได้บ้าง ยังไงผมจะพาเพียงขวัญไปหามาให้ วันนี้แค่พามาให้คุณปู่ดูว่าน่าจะใช่คนที่คุณปู่อยากพบหรือไม่ ถ้านายเติมมันยังอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีหลักฐานอะไรหรอก ตัวมันคือหลักฐานที่ดีที่สุด ในเมื่อมันยอมทิ้งทุกอย่างไปเลี้ยงหลานได้ มันก็ต้องไม่ทิ้งหลาน แต่นี่มันทำไมชิงตายไปซะก่อน โธ่คุณปู่ครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกนะครับ มันต้องไม่ตายก่อนฉันสิ ฉันยังไม่รู้ความจริงอะไรตั้งหลายอย่าง คุณปู่บ่นแล้วก็เดินออกจากห้องนั้นไป โดยไม่ได้ตัดสินความว่าจะทำอย่างไร หรือจะให้วายุ หรือให้คุณวารีทำอย่างไรกับเพียงขวัญ